ครับผมสวัสดีครับบริทายต้อนอันนี้เลยพี่น้องตอนปรุงครับผม ตัวนี้เพชรเป็นโอ้สะท้อนแดดครับ ตัวเห็ดเป็นไอ้ไส้กรอกเนื้อครับผม แบบลูกอีสานในต่างแดนครับนี่ครับกำลังยัดหลังจากเขาบดเขาปรุงเขาคั่นใส่นี่ เฮ็ดหกกิโลครับผม เทใส่เทียมหมูครับ นี่ก็สิประมาณนี้ครับผม ค่าชาร์จแบตโทรศัพท์ ผมบริถ่ายตอนปรุงตอนเห็ดเลยพี่น้อง นี่ หกโลครับหกโลไก่ซีเรียลแล้วพี่น้องเดี๋ยวซ้ำนี่ครับ มัดไก่ซีเรียลแล้วล่ะ อยู่นี่ก็สิมี ไอ้ หนึ่งส่วนหนึ่งครับผม ตัวนี้ ตัวหักผงนัวนี่ผมสิใส่แค่สามช้อนกว่า ตัวรสดีนี่ผมก็ใส่อันนี้ ห้าช้อน เกียร์สี่ช้อนครับผมใหญ่เข้มแห้งแต่ว่าอันนี้ ซอสปรุงรสฝาเขียวตัวนี้ผมใส่หกช้อนอยู่เพราะว่าเนื้อเขาหกโลเนาะ แล้วผงนัวนี่ใส่ สามช้อนน้อยๆครับผม แล้วก็น้ำมันหอยกับหกช้อน อยู่นี่ก็สิมีข้าวครับผม ข้าวเจ้าที่ว่าข้าวหุงแล้วก็เส้น กระเทียม พริกไทยดำ ตะไคร้ตะไคร้นี่คือดับอันนี้เด้อพี่น้อง ดับกลิ่นของเนื้อครับผม ตัวนี้ผมก็สิมา เก็บห่อถุงไว้ก่อนให้มันออกส้มๆครับผมประมาณเฮาห่อถุงมื้อนี้ มื้ออื่นมาเฮาก็สิมาตาก ตากจักหน่อยแล้วก็มาย่างครับผม นี่ มันก็คล้ายๆไส้อั่วแหล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ใส่ข้าวคั่ว ใส่ตะไคร้นี่ผมใส่ เจ็ดหัวครับผมซอยแล้วมาปั่น บาดนี้กระเทียมนี่ผมใส่หกขีดเพราะเนื้อหกโลก็เลยใส่หกขีด ใส่โลละขีด กระเทียม เฮ็ดให้มันส้มข้าวนี่กะเอาครับผมมากน้อยมากหลายแล้วแต่สิใส่แล้วก็ ไอ้ เส้นคือกันเส้นก็กะเอาครับผมมากน้อยมากหลายก็แล้วแต่สิใส่ครับนี่ จั่งซี้ แต่ว่าหอมหอมพี่น้อง รากผักชีตะไคร้ พริกไทยดำหอม นี่ครับผมผมก็สิมามัดเฮ็ดเป็นอันนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราค่อยมา ไอ้ไม้จิ้มแจ่วครับผมนะ นี่นี่ ไม้จิ้มแจ่วตัวนี้ มัดแล้วก็มาจิ้มครับผมยามเราย่างก็สิบ่ได้แตก สิมาขอดไปเรื่อยๆครับผมเฮ็ดไปเรื่อยๆ หลายเด้อพี่น้องหกโลนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อนี่ <coughs> เฮ็ดไว้กินนำครับผม เฮ็ดไว้กินไว้ขาย หาใครสนใจ ก็ขายเพิ่นนำ ก็สิเฮ็ดเก็บไว้กินไปเรื่อยๆครับผม ย่างฮ้อนๆข้าวเหนียวลูกโดดนี่โอ้เลี้ยวเข้าครับผมไส้กรอกเนี่ย ย่างหอมๆเลยเพราะว่ามันมีตะไคร้กับเป็นพริกไทยดำนำ รากผักชี โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนย่างพุ่นละแต่ว่าก็สิเก็บผ่านเลยไปมื้อหนึ่งก่อนพี่น้องค่อยสิไปตากแล้วก็ค่อยสิมาย่างครับผม เดี๋ยวค่อยมาติดตามพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาเฮ็ดให้มันแล้วกันครับ เนี่ยนี่บด เรียบร้อยเด้อพี่น้องเนี่ยอย่างดีครับผม เนี่ยสิ้นตาอย่างดีติดมันครับผมถ้าเสียแต่เนี่ยเลยก็ เป็นไส้กรอกสิว่ามันสิแข็งครับผมมันสิบ่มี เลยเอาติดมันนำเนี่ย นี่ครับ โอเคครับผม ครับผมสวัสดีครับหนึ่งข้าวแล้วไม่ไหม้พี่น้องยังห่อนๆอยู่มะขามหวานครับผม มาต่อใส่อันนี้เขาเลยพี่น้อง ทางนี้ก็ทอดปลาทูอยู่ครับผม นะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามครับผม หลังจากผมสิมักไว้ก่อนเนาะมักไว้คืนหนึ่งครับผมเราค่อยมาตากจังสิหอยตาก ต่อไปข้าวย่างนะพี่น้อง ไส้กรอกเนี่ยครับผมแบบลูกอีสานในต่างแดนเลยแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนปรุงนั่นแหละ <laughs> ตัวนี้ก็มาถ่ายนี่ก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อนพี่น้อง หลังเลิกงานครับผม ก็สิไปเบิ่งหลานนำหลานอันนี้ น้องสะใภ้เพิ่นออกแล้ว มื้อนี้ แต่ว่าเขามาบ้านนะครับผมก็เลยว่าสิไป เล่นกับหลาน นี่ครับผมไส้กรอกเนื้อครับผม ผมลองไปย่างแล้วพี่น้องแต่ว่ามันสิออกสมๆน้อยๆบ่ค่อยมาเบิ่งครับ พอหมักไว้คืนนึงแล้วก็ค่อยมาตากครับผมมื้อนี้ก็สิเก็บแล้วครับ เก็บ อัดเข้าถุงไว้แล้ว นี่ครับผมข้าวย่างเรียบร้อยครับผมเออ เนี่ยเบิ่งในกล่องคือสีคือส้มดำๆพี่น้อง แฟลชบ่ได้เปิดบ่ เหลืองอุ้ยหุ้ยอยู่ครับนี่ ทางก็กำลังพลิกปลาทูลืมบอกพี่น้องเฮ็ดแล้ววังหันนี่ นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวม่วงครับผม อืม หลังจากเขาอันนี้คนกะทิขาดแต่ใบเตยพี่น้องกะทิน้ำตาลเกลือครับผม หนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็มาใส่นี่ ออกหวานๆเนี่ยครับจะหน่อย หวานๆเข้มๆแต่ว่าบ่เข้มแห้งพี่น้องบ่เข้มโดด ว่าง่ายว่าพอดีครับผม หวานบ่เลี่ยนนะ ข้าวเหนียวบักม่วงพี่น้องแต่ว่าบักม่วงนี่บ่ฮู้ว่า <laughs> มันสิหวานบ่เพราะว่าซื้อมาเมื่อวานครับผม อืม นี่หลังจากผมบ่งไว้บางวันยังเขียวๆอยู่เด้พี่น้อง กล้วย เบิ่งติล่ะเหลืองอุ้ยหุ้ยกินทันบ่เนาะ นี่ครับ กล้วยน้ำว้ากินกับข้าวแล้วก็ มะขามหวานพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆมื้อนี้ สุกเร็วครับขนาดอันนี้ว่างๆเขียวๆอยู่ กินได้แล้วพี่น้องเอาไว้โดนบ่ได้เด้นี่ เน่า ปลาทูนี่ผมสิโรยเกลือนำพี่น้องแล้วก็โรยแป้งครับผมบ่ให้มันติดกระทะนะ เพราะมันบ่แม่นปลาทูเค็มครับผมเพราะว่าเคยซื้อมากินแล้ว ก็เลยใส่เกลือจักหน่อยให้มันออกเค็มๆหน่อยๆครับแต่บ่ได้ว่าเค็มแรง นี่ ข้าวเหนียวจ้ำ ตอนนี้ผมก็มาเปิดไฟแห้งพี่น้องเร่งน้ำมันครับผม เร่งความร้อนไม่ป้าอมน้ำมันครับ เราก็สิมาพลิกแล้วก็จักหน่อยแล้วก็เอาขึ้นเลยพี่น้อง นี่ยกม่วง บักม่วงสามฤดูให้บักม่วงอย่างพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ
ไม่จบละ
<laughs> นี่ในเกียในอันนี้ก็ว่าอยู่เด้
อะไรล่ะลูก
ซื้อมัน นี่ทั้งกล้วยทั้งอันนี้ม่วง มาครับเบิ่งใส่พี่น้อง ข้างในครับผม นี่ มีแต่ไข่น้ำพี่น้องหอมๆเลย ขิงพริก เตือนอันนี้พี่น้องเจียว หมกนาวครับผม อันนี้ ละข้าวเหนียวบักม่วงแต่ว่าเบิ่งแล้วบ่คือ <laughs> บักม่วงอ่อนพี่น้องเสียของเลย ก็สิอาจสิได้มาเปลี่ยนเมนูใส่กล้วยไปเลยเฮ็ดข้าวต้มไปเลย นี่ครับ นะครับแซ่บๆเนี่ยบักขามหวานกับกล้วยนะ นะครับ เขาเบียบักขามก่อนพี่น้อง จีโน่ไปพุ่นละเฟียโลมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยสิไปเบิ่งร้านหน่อย พามีรอเราอยู่พุ่น
ไปซื้อบะหมี่
เจ็ด
ถึงหน่วยใหญ่บ่ โอ้ยกหมื่นอ่ะ
ก็สิแพงตัว
ไม่ไม่
นี่ครับคั่นเข้าไปเลย โอ้ย
เดี๋ยวได้บักขามเหรอเอ๊ะ
อืมเรื่องพี่น้อง ขามนี่หวานหวานเนี่ย หืม
ของหวานก็ไม่ใช่ของหวานมันก็ ถ้าทูอีหยังคือเป็นแนวนี้
นี่ครับ ใส่กรอกเนี่ย ถ้าเลยสมแห้งเลย
อืม
หืม
อืม
หืม โหหายว้าว
มันต้นใหญ่มันก็เนื้อหลายกว่าต้นนั้นเนาะ
อืม
ต้นนั้นมันทอดแล้วมันแห้งไปเลย
อืม อืม มาพี่น้องแซ่บๆเนื้อ บ่ได้มีเวลาถ่ายในคลิปก็นะ หืมเอาอย่างอีก หืม
เนาะติดลมไม่หยัง
อืม เนี่ยแข็งๆพี่น้อง
ก็คือว่าเห็นไข่ปลาแล้วไงก็ไข่ปลา ไข่ปลาแล้วอันนี้
หืม
ไม่แกงไข่อันเอิญ ไข่ปลาก็เหลือกออกไป
นี่ครับ
เห็นอยู่มือสอบตก
ทางตูหน่อยทางอัน
มันไม่ถุงหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวมีเวลาสิแกล้งสายบัวพี่น้อง <coughs> ซื้ออันสายบัวมา
แนมน้ำปลาทู
หืม
ที่กูจีมแนมน้ำปลาทู
กินบ่ได้
มันเป็นยังไง มันยังไม่เทียอะไรนะเนี่ย
หวานเนาะ
พอแนวอ่อนๆอีกเนาะ เนาะก็ได้ อืม
อืม
แบบอยู่ คือกล้วยอันเนี้ย มันยังมาทันเทีย อืมบ่เทียมันจะหวานนะคะ
นี่พี่น้อง กินง่ายๆ เปิดหน่วยหนึงก็เอี่ยมเขาเนี่ย หืมหืม หืม อืม อืม อืมจมอย่างเดียว ข้าวนี่ก็สิได้ใส่ข้าวต้ม
ก็สอนมาไม่ได้มันบูด
อืม สมจนขึ้นตา
เผ็ด เออเผ็ดบ่เผ็ด
อืม
แล้วมันต้องเทีย บ่ดอกถ้าเทียมันก็สิเน่าไปเลย
เนี่ย
เออบักม่วง มันเป็นบักม่วงอ่อน แล้วห้องเราบ่ถึงว่าบ่
หืม
มันต้องหน่วยเหลืองๆอีกแบบหนึ่งที่อยู่เพกา มันคนละรูปแบบกันเนาะอันนั้นบักม่วงน้ำดอกไม้ อันนี้มันเป็นบักม่วงตามฤดู
หืม
เอ้ย ออกหูเลยว่าบักพริก
เนาะ อืม
ปานแนมปลาแล้วก็แนมหนาแนมปลาแล้วก็แนมหนา ง่าย
เฮ็ดส่งเป็นตาสงสารเลยสิ
กินก่อนหมู
หือ เพิ่นได้กินเด้อ
เราไม่ได้กินบ่
อืม
มันกินแบบลูกหัวอาหารเออหัวอาหารใหม่เออ
ปลา
คนของเรามันอยากเป็นผู้อื่นแม่อยู่กินหัวอาหารป่ะ
หืม แล้วใส่ถุงไปหนองน้ำอยู่พี่น้องใส่กรอก เดี๋ยวให้กินหนูจักหน่อย หืม
ถ้าเผื่อหมดกินแล้วเนี่ยมันบูดหรือเปล่า เทียบแบบ
ท่านพูดเด้อ
สลัดมันจะบูดแล้ว นี่หนักสลัด ปลาทูสามตัวซึ่งต้นเดียวกับเนาะ
ตัวนี้คันเฮ็ดบ่อันนี้กินบ่เหมือนนี่สิเฮ็ดอันนี้เด้อพี่น้อง สิยำ
ก็กับปุ่น
อืม
บอก
อืม
ยำน่านะ
ยำเข้มนี่ฮะ
อืมแม่นเอาอยากไปก่อนกับปุ่นดีกว่า นี่บักถั่ว
ยำใส่ตะไคร้ แล้วก็บีบบักนาวใส่ครับ หอมๆ
ถ้าเผ็ดบอกเผ็ดก็เผ็ดกิน
หืมเอาอยู่บ่ขวด
เขาซิมนะ
ขึ้นไหนหรือว่า
ได้ก็เป็นอย่าง
หืม
กล้วยแต่ถ้ามันกินนะมันก็กินกล้วย เอามามันกินเอง
หืม
จะได้
โอ้โหบนของแพงนะหืม ไม่รู้จะของแพงเลยครับสิ
มันเป็น เนื้อ
ตาละกินหืม
นี่แนวมัก อันไหนเป็นกับข้าว พู้นน่ะ
หืม หืม หืมง่ายง่ายดีครับ เป็นเท่าใบขัวครับพี่น้อง
อืมแล้วก็จะค้อนแขวอีก
ครับบ่แซ่บหรอก ขามหวานในบ่หอมคือขามส้ม เอาอยู่บ่ขามหวานฮะ
กินอะไรก็แซ่บ
กินของหวานกับข้าวเนี่ยมันอยากจกดูเนี่ยตัวข้าว บ่ฮู้อยู่ หืม
มันเจ็บแบบแล้ว
มันกว่าก็หยังอ่ะ หืม
ชาร์จแบตแล้วจ้าหนูแนนนี่
เอามา
บักม่วงแต่ว่าได้เลยพี่น้องเอ้ยเสียเงินทิ้งซื่อๆนายละบักเพียง
ลองหน่วยนี่สิบ่แปด พันห้าพันหกพุ่นบ่
สองมาอยู่พันหน่อยๆ
เนาะ เนอะ
ข้าวก็หอมอย่างคัก ใส่กะทิอย่างเดียว
อืม อืมห่อกระต้มและกล้วย อ่ะต้ม อืม แซ่บแน่
หน่อยหนึ่ง ครับเป็นหน่วย งามๆพี่น้องเนื้อมัน
มาจากไทยบ่นี่ ไทยแลนด์
เนื้องามครับ
Made in Thailand ร้อยเปอร์เซ็นต์
หวานดีครับ หืม ครับพี่น้องเอ้ยเค็มเนี่ยแสบๆแน่ครับ แสบๆแต่ว่าง่วงบ่ผ่านพี่น้องสม <laughs> นี่ครับ ใส่ขวาครับ โอซีกันอันนี้แล้วโอเคครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจังน้อยค่อยผลละค่อยไปเบิ่งร้าน